เช้านี้เราออกจากที่พักตั้งแต่เวลา 5:30 เพื่อมาดูแสงแรกที่ภูลมโลกันค่ะ ขนาดว่าออกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็ยังมีคนที่มาถึงก่อนเราอีก เช้านี้อากาศดี ลมค่อนข้างแรงเลยค่ะ ไหนๆมาเที่ยวภูลมโลแล้ว มาทราบประวัติของภูลมโลกันสักนิดนะคะ ภูลมโลเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของ 3 จังหวัดก็คือ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และก็จังหวัดเลยค่ะ ภูลมโลอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในเวลานี้ เป็นจุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่เยอะที่สุดในประเทศไทย ในพื้นที่กว่า 1,200 ไร่ เป็นไงคะ ภาพฟ้าสางที่ภูลมโล สวยงามมากเลยนะคะ รู้สึกทุกคนจะมีความสุขกับการถ่ายภาพในยามเช้า แสงแดดอบอุ่น อากาศเย็นสบาย และลมที่พัดแรง หลังจากถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันจนพอใจแล้ว เราก็ไปต่อกันที่ดอกนางพญาเสือโคร่งค่ะ ทุกปีช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เราจะมีนัดกับดอกไม้สีชมพูหรือซากุระเมืองไทย หรือนางพญาเสือโคร่งนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้มกราคม 67 นางพญาเสือโคร่งก็กำลังบานสะพรั่งสวยงามแล้ว เพราะฉะนั้นตามเราไปเดินเที่ยวพร้อมๆกับบรรยากาศแห่งสีชมพูกันค่ะ แต่รู้สึกว่าเราจะมาช้าไปนิดนะคะ เพราะเรามากันช่วงปลายเดือนมกราคม ซึ่งดอกนางพญาเสือโคร่งส่วนใหญ่จะโรยไปจนเกือบหมดแล้ว แต่ก็ยังมีพอให้เราได้ชื่นชมกันอยู่บ้าง ไม่ผิดหวังเสียทีเดียวนะคะ ภูลมโล อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีต้นพญาเสือโคร่งกว่า 100,000 ต้น ในพื้นที่รวมประมาณ 1,000 ไร่ ปกติแล้วต้นพญาเสือโคร่งจะผลิดอกให้เห็นสีชมพูสวยประมาณ 1 เดือน แล้วก็โรยไปเหมือนกับต้นซากุระที่ญี่ปุ่นนั่นเอง ปีหนึ่งก็จะมีให้ดูแค่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าได้พลาดเลยนะคะ